เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีปฐมผ้าป่า เพื่อสร้างองค์พระเจดีย์เพื่อสันติภาพโลก และเพื่อสมทบทุนการก่อสร้างอาคารชุด ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง โดยมีพุทธศาสนิกชน และคณะเจ้าภาพ ผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา มาร่วมงานบุญกันอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสง่างาม ทุกท่านเป็นบุคคลสำคัญที่ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยการบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างองค์พระเจดีย์ อันจะเป็นศูนย์รวมแห่งสันติภาพ และสร้างความสงบร่มเย็นให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ สำหรับประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้มี สาม คณะ คณะที่หนึ่งได้แก่กัลยาณมิตรสมเดช สุประดิษฐ์อาภรณ์ ท่านเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกและรวบรวมผืนดินแห่งนี้ เพื่อรองรับคณะพระธรรมยาตรา และเป็นสถานที่สร้างบารมีที่ดีที่สุดในกรุงเทพมหานคร ส่วนคณะที่สองได้แก่กัลยาณมิตร อัญชนา วงศ์สุรไกร ยอดนักสร้างบารมีที่ร่วมสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างอย่างสม่ำเสมอในทุกๆเดือน และคณะที่สามได้แก่ ดอกเตอร์กฤษดาจางใจมน ซึ่งท่านและครอบครัวได้สนับสนุนการก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างอย่างเต็มที่เต็มกำลัง งานบุญครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระวิเทศภาวนาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย และกรรมการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา เป็นประธานสงฆ์เมื่อถึงช่วงเวลาประกอบพิธีกรรมสำคัญ ได้เรียนเชิญดอกเตอร์กฤษดาจางใจมน นำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นกราบนิมนต์คณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า ก่อนที่จะได้เรียนเชิญคณะเจ้าภาพ นำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ กัลยาณมิตรปิยพงษ์จางใจมน นำกล่าวคำถวายองค์พระเจดีย์ ทางด้านกัลยาณมิตรสมเด็จสุขประดิษฐ์อาภรณ์ นำกล่าวคำถวายมัคคาปัตภีพระผู้ปราบมาร ส่วนกัลยาณมิตรนิสาสุประดิษฐ์อาภรณ์ นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม จากนั้นได้เรียนเชิญกัลยาณมิตรทรงศรี ทรงมณี นำกล่าวคำถวายเครื่องปรับอากาศเป็นภาษาบาลี และกัลยาณมิตรสุภลักษณ์ พันภูลทรัพย์ นำกล่าวคำถวายเครื่องปรับอากาศเป็นภาษาไทย จากนั้นกัลยาณมิตรอุทัย คูตระกูล นำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรเป็นภาษาบาลี และกัลยาณมิตรราณี สุรวิทยาภรณ์ นำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรเป็นภาษาไทย ลำดับถัดมากัลยาณมิตรวัฒนาอุดมภักดีพงศ์ นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาบาลี และกัลยาณมิตรปทุมวัน อุดมภักดีพงศ์ นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาไทย ลำดับสุดท้าย กัลยาณมิตร อนง งามพูนสุข นำกล่าวคำอธิษฐานจิตองค์พระเจดีย์ค่ะ จากนั้นคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม เพื่อสร้างองค์พระเจดีย์เพื่อสันติภาพโลก และถวายปัจจัยเพื่อสมทบทุนการก่อสร้างอาคารชุดศูนย์ปฏิบัติธรรม น้ำใสใจสว่าง โดยความปลื้มปิติใจ ซึ่งการสร้างเจดีย์ในพระพุทธศาสนา เป็นการสร้างถาวรวัตถุ เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ โดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นที่สักการะบูชา และเตือนใจให้พุทธศาสนิกชน ระลึกถึงหลักธรรมคำสอน นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจ และเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาในพระรัตนตรัย จากนั้นเป็นการประกอบพิธีรับมัคคาปฐพี พระผู้ปราบมาร โดยคณะสงฆ์สวดชยันโต คณะเจ้าภาพและสาธุชน ร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ จากนั้นได้เรียนเชิญกัลยาณมิตร อัญชนา วงศุรไกร นำกล่าวคำอธิษฐานจิต มัคคาปฐพีพระผู้ปราบมาร และกราบนิมนต์ประธานสงฆ์คือ พระวิเทศภาวนาจารย์ กล่าวสัมโมทนียกถา งานบุญครั้งนี้กัลยาณมิตรสมเดช สุประดิษฐ์อาภรณ์ และดอกเตอร์กฤษดาจางใจมน ทั้งสองท่านเป็นบุคคลสำคัญที่ร่วมสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างค่ะ
มีความปลาบปลื้มและดีใจมากครับที่เป็นผู้รวบรวมผืนแผ่นดินอันนี้ ซึ่งเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ทำให้ชาวฝั่งธนและบางกอกน้อยนี่มีศูนย์ปฏิบัติธรรมที่สวยงามแบบนี้ มาทุกครั้งก็ปลื้มทุกครั้งที่เป็นผู้รวบรวมที่ในผืนนี้ ได้เกิดความสำเร็จและได้เห็นภาพ ที่อาคารเกิดขึ้นมานี้ สวยงามแล้วก็มีผู้คนมาใช้ ในการที่จะ บำรุงพุทธศาสนาเยอะมากมายทุกครั้งทุกเดือนเนี่ยปลาบปลื้มใจมาก แล้ววันนี้เป็นวัน เกิดเดือนเกิดของข้าผม เลยมาจัดเป็นประธานผ้าป่าที่นี่นะครับ ก็ดีใจมากเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราได้รวบรวมที่และก็ เห็นมาตั้งแต่เป็นพื้นดินที่ รกร้างนะครับ แล้วมาถึงตอนนี้สวยงามมาก มาทุกครั้งปลื้มทุกครั้งที่ได้เห็นอาคารได้เห็นสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายที่เราได้ทำกันมาร่วมกันมาเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณผู้นำบุญทุกท่าน ที่มาให้ความร่วมมือและได้ทำให้สำเร็จในทุกวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันเกิดเลยได้ชักชวนกลุ่มประตูน้ำได้มากันเยอะเลยครับ แล้วก็ได้มาชมรมคนรักบางกอกน้อย มาซึ่งเขาไม่เคยมาเลย แล้วก็ไม่เคย เข้าวัดทำแบบนี้ พอดีจังหวะชมรมคนรักบางกอกน้อยนี่ผมเป็นประธานชมรม ได้ชวนเข้ามาว่ามันเกิด แล้วเขาก็ดีใจนะเขาก็ปลาบปลื้มใจที่ได้มาเห็นสถานที่ จากที่เขาเคยเห็นเป็นที่รกร้างว่างเปล่า เราทำขึ้นมาให้สวยงาม และเกิดสิ่งสวยงามกับพระพุทธศาสนา เขาก็ยินดีที่จะมาร่วม ที่จะมาร่วมทำบุญร่วมสร้างกับพวกเราด้วย ก็ดีใจมากครับวันนี้ครับ
ปัจจุบันนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ทั่วโลกในทุกภูมิภาคเนี่ย มันมีปัญหา เรื่องความขัดแย้งต่างๆเยอะแยะไปหมด นะแล้วก็ มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่อยากจะสร้างสันติภาพโลก ในวันนี้เนี่ยนะได้มีผมได้มีโอกาสเนี่ยนะมา ร่วมบุญทอดผ้าป่า เพื่อสร้างพระเจดีย์เพื่อสันติภาพโลกนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญว่าหากว่าโลกนี้เนี่ย ไม่มีความสงบสุขเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยเดือดร้อนไปทั่วแต่การที่เรา เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มองเห็นปัญหาอันนี้เราก็เลยมาสร้างพระเจดีย์เพื่อสันติภาพโลกณศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง ซึ่งอยู่ในเขตบางกอกน้อย ไม่ไกลจาก บางขุนนนท์มากนักการเดินทางสะดวกอาคารสถานที่ที่ใช้ในการปฏิบัติธรรมก็สะอาดสะอ้านใหญ่โตพื้นที่ ก็มากพอที่จะรองรับสาธุชนจำนวนมาก สถานที่แห่งนี้เนี่ยนะก็ยังเป็นสถานที่ที่มีความสลักสำคัญ ในแต่ละปีเนี่ยนะของเดือนมกราคมเนี่ยจะมีการจัดโครงการธรรมยาตราซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็เป็นที่พักพิงนะของคณะสงฆ์จำนวนนับพันรูปนะเพื่อที่จะ ลงเรือเดินทางไป ที่วัดปากน้ำเพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้จึงมีความสำคัญในหลากหลายรูปแบบนะครับ หากว่าเราสร้างขึ้นมาได้ก็จะเป็นบุญกุศลของพวกเราทั้งหลาย พวกเรายังต้องเกิดอีกหลายภพหลายชาตินะครับการที่เราได้มีโอกาสมาทำทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาย่อมเป็นบุญกุศลที่มหาศาลที่จะติดตามพวกเรา ไปทุกภพทุกชาติจนกว่าเราจะเข้าสู่พระนิพพานเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆสาธุชนทั้งหลายเนี่ยนะมาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้การสถาปนาพระเจดีย์เพื่อสันติภาพโลกเนี่ยสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีอีกทั้งเนี่ยนะฮะอาคารปฏิบัติธรรมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแต่ยังพอจะมีหนี้สินอยู่บ้างนะฮะก็ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันจะได้หมดหนี้หมดสินและเราก็จะร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ